ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Zerokung นะครับ กับเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า แอล บี เอส จี นะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์ Hunger Game นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็ fail ไป ซึ่งไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ ตอนนี้เราก็อยู่กับจูนคุงนะครับ เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าเขาอัดหรือเปล่านะครับ อืมฮึ ก็เราก็จะคุยกันผ่านนี้นะครับ ก็ถึงแม้ว่าถามว่าทำไมเราไม่โทรคุยกันก็ขี้เกียจครับ อืม อือฮึ ก็ผมอัดอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัดด้วยหรือเปล่า เขาบอกว่ามาเล่นด้วยกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัดไหม เดี๋ยวก็รอดูอีกทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ อ๋อ โอเค เขาไม่อัดนะ เขาไม่อัดนะครับ เอาฮะ โอเค โอเค โอเคฮะ เขาไม่อัดก็ช่างเขา ผมขออัดคนเดียวแล้วกันนะนะ อืม รอครับ รอ แล้วสามสิบวินะครับ เออ เออ โอเคฮะ บอกให้เขาตามมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะพาเขาไปตายหรืออะไรยังไงก็รอดูเอาแล้วกันนะครับ ก็ยังบอกไม่ได้ อีกห้านาที เอ้ย สอง หนึ่ง ศูนย์ เราไม่เข้าตรงกลาง เออโอเคฮะ เขาบอกว่าวอร์มก่อน เราก็วอร์มไปก่อนครับ จึ๊บปึ๊บ กู กูอยากได้กล่อง ขอกล่องนี้ ให้แลก โอ้ว้าว ก็อย่างน้อยก็ได้หมวกกับไอ้นี่แล้ววะ ก็หาจูน จูนอยู่ไหน จูน เออ เฮ้ย what what the fuck oh no ตาย ช่างมัน <laughs> วอร์มครับ วอร์ม วอร์ม วอร์มก่อน เราวอร์มกันก่อน วอร์มกันก่อน เออ อ่าก็ตายไม่เป็นไรครับ นี่ถือเป็นการ สกายดอทเราเล่น ไม่ใช่ แค่ skin ผมเราไม่ค่อยชอบไอ้คนที่แบบไปก๊อป skin คนอื่นมาใช้จริงๆนะครับ ก็แบบอย่าง skin พี่ทูนะครับ ก็แหม ก็ก๊อปมาใช้กัน skin ฟิวรี่คุงก็ก๊อป skin สกายดัตก็ก๊อป skin บาจานก็ก๊อป เออ แบบอืมจะก๊อปทำไมครับ ไม่มีปัญญาวาดกันเองเหรอ เห็นผมไหม ผมยังวาดเองเลย เห็นไหม เออ ก็ เดี๋ยวขอคุยกับเขาอะนะ <laughs> โอ้แบบเปิดก็ไม่ได้เล่นนานนะครับก็ตายเร็วก็ไม่ว่ากันนะก็คือแบบ ก็คือตั้งแต่ไม่ได้อัดคลิปอะเออ ตั้งแต่ช่วงที่ไม่ได้อัดคลิป cast เกมก็ไม่ได้เล่นเลยก็ นะก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเรามาฝึกฝนฝีมือเราไปเรื่อยๆพร้อมกันนะครับก็ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม Minecraft ด้วย ที่เออ ตกใจ เอ๊ะทำไมเขาค้างอยู่อย่างนั้นนะเอ๊ะทำไมโอ้ทำไมเมื่อกี้เขามีหลาย skin มาซ้อนๆกันนะ เอ๊ะยังไงนะ ก็เดี๋ยวขอรอจูนก่อนแล้วกันนะเอ๊บปึ๊บ เอออ๋อ งอ งอ เออเอ้ย จะบินไปไหนแล้วเออ แม่ เห็นเดินมาตรงนี้ <laughs> โอ้เขาเล่นบ่อยครับเขาโหดเขาบอกเขาฆ่าหลายคนแล้ว เยอะ เออเสียดายครับ ก็ไม่ได้อยู่ ลบเคียงบ่าเคียงเคียงไหล่กันนะครับ อ่า ก็ เฮ้ยเย็ด เออ ขออภัยคำหยาบ <laughs> อ๋อเสียดายครับไม่ได้ร่วมสู้กับเขาเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอเขาแล้วกันนะเราจะรอแล้วก็เล่นไปพร้อมกันหลายๆตาแล้วกัน อืมเดี๋ยวเอาแบบเออ เนียนนาอัปเปอร์ มิสเตอร์จูนเมื่อไหร่คุณจะมาครับผมรอคุณอยู่ คุณรู้ไหม skin ของมิสเตอร์จูนนี่ผมก็ คุ้นๆนะเหมือน skin ของเออ เหมือนไปเอา skin ของวินมิลกับของเอิ่มหนูแม็กมาผสมกันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจก็ ก็คือแค่สงสัยนะครับคือสงสัยตรงไอ้ข้างหลังเป็นไก่เนี่ย เป็นไก่นี่คุ้นๆเหมือนของหนูแม็กนะครับก็ ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมนะ นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงพวกแขนเสื้ออะไรพวกนี้ก็ เหมือนของเออวินมิลเขานะครับก็วินมิลก็เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องผมนะ แต่ก็ไม่เคยรู้จักเขาหรอกไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยที่สำคัญ เอา จูนครับ จูนเออ วี ไอ พี ผมคิดว่าผมคงจะโดนไอ้ วี ไอ พี เนี่ยค่ะ เย้จูนจูน I need you Hey มิสเตอร์จูน เฮ้ยเออเขาวิ่งไปไหนแล้ว เขาวิ่งไปแล้ว เขาไม่รอผมเลย เขา เขาวิ่งไป เขา เขามุ่งหน้าไป แล้วเขาก็หาย หายไปไหน เขาหายไปไหน แสดงว่า เออปึ๊บ เข้าเลยแล้วกัน อ๋อ เขาเข้ามินิเกมแล้ว โอเค งั้นเราก็เข้ากับเขานะครับ โอเคฮะ กี่นาทีแล้วไม่รู้ ไม่รู้ครับ กี่นาที กี่นาทีแล้ว ไม่รู้ครับ หกนาที ก็ไม่เป็นไรครับ อืม เออ รู้สึกแหลก แหลกอ๋อ โอเคฮะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ บูทก่อน บูทก่อน ก็คือ โอ๊ย แบตจะหมดแล้ว แบตโทรศัพท์ อืม ขอเสียบที่ชาร์จแป๊บนึงนะครับ อืม แล้วก็เพิ่มความ แล้วเพิ่มความลำบากให้กับเราในการเล่นนะครับ ต่อไปเราจะวิ่งเข้าไป แล้วก็หามิสเตอร์จูนนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งรอบๆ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 นะฮะ เพื่ออะไรนั้นไม่ ไม่รู้ครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอ่อ ภาษาอะไรเจอ five four three two one ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ผมขอ ผมขออะไรสัก สักอย่างหน่อยสิ หมวกกางเกง โอเค จึ๊บจึ๊บ วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อนครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งไปแล้ว จูนอยู่ไหนวะ ขอฆ่าสักคนแล้ววะ จะฆ่าเขาหรือจะโดนเขาฆ่าก็ไม่รู้นะ โอเคฮะ ผมฆ่าเขาได้ครับ What the จูน ผมไปช่วยคุณแล้วจูน คุณโดนลุมใช่ไหม จะปึ๊บจะหนีผมไปไหน โอ้ตายอ่า รู้สึกผมจะกากมากนะครับช่วงนี้ เอิม เออ map map ไม่โหลด เออ what the heck จูนอยู่ไหนแล้ววะ จูนเขานี่ไม่เคยรอครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นของผมไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ไม่รอเขา นะครับ อือฮึ อือฮึอือฮึ โอเคฮะ ก็เออ ปึ๊บ อ้าว แล้วจูนเขาหายไปไหนอะ ไม่รู้สิ ก็ช่างเขานะ โอเคฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน คลิปหน้านะครับ อืม เดี๋ยว อ่า จูนเขาอยู่นู่น เออ โอเคฮะ จบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถึงแม้จะเรา ไม่ได้เคย ไม่ค่อยได้ เออ ไม่ค่อยได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับ มิสเตอร์จูนเขาสักเท่าไหร่อันนะ ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย